ครับสายทานทางด้านดนตรีเบญจภาคีทางด้านดนตรีเรามีครบทุกด้านครับวันนี้ก่อนที่เราจะไปพบกับงานแถลงข่าวครับช่วงนี้ครับเราขอต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยการแสดงสุดพิเศษจากเมืองสุพรรณบุรีครับเพลงพื้นบ้านจากคณะแม่ขวัญจิตศรีประจันขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ค่ะ
สี่สี่สี่ วันนี้เป็นวันดีสีมงคล อุดมเลิกดี สุภผลสถาพร จึงได้กระทำการขึ้นอัญชุลี ประนมกรกราบกม อัญเชิญ ขวัญแม่พระโพธิ์ศพตั้งเครื่องบวงสรวงไว้ครันครบ รับขวัญพระแม่โพธิ์ศพ ในวัน นี้ แม่ถูกเคี้ยวเกี่ยวคว้าพาขวัญหายหรือรวงของแม่หักตกถูกทำลายอยู่ในทุ่งหรือใน นา ตกอยู่ในละแหงแฝงหูอยู่ในคณา ขอเชิญ ขวัญแม่มาสู่สถานอย่างลาน ทอง ขวัญแม่เจ้าเอ๋ยอย่าลงเลยท่องเที่ยวเข้าพลุกไพร ขวัญแม่พระโพธิ์ศพ เจ้าเอ๋ย ขอเชิญ ขวัญแม่กลับมาไวๆณบัด นี้ ขอเชิญแม่สีโพศพแม่นพดาราแม่จันเทวีแม่สีสุดาแม่โพสวะเทวีแม่สีจันทราเชิญ เชิญควันแม่มาสู่ลานบัดนี้ เอ่ย วู วู วู
เอิงเออเอิงเออชาเอิงเออชาเอิงเอยเฮ เอาเฮ เฮเอิงเออเอิงเออชาเอิงเออชาเอิงเอย
เฮ เอาเฮ
จะยกบายสีขึ้นสี่มุมจะไหว้พระภูมิเจ้าของนาเฮ
เอาเฮ
จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์ทั่วทิศสาเฮ
เอาเฮ
ทั้งเหล้าไหไก่หนึ่งตัวจะไหว้ให้ทั่วเจ้าทุ่งเจ้าท่า
เฮ เอาเฮ
จะไหว้แม่พระธรณีไหว้แม่พระธรณีแม่อัคคีแม่คงคา
เฮ เอาเฮ
จะไหว้แม่โพศพลูกไหว้แม่โพศพไหว้แม่นพดารา
เฮ เอาเฮ
จะไหว้ข้าวเจ้าข้าวเหนียวที่ลูกได้เกี่ยวได้คว้า
เฮ เอาเฮ
ขอให้มาเป็นมงคลขอให้มาเป็นมงคลน่าสวมอยู่บนเกศา
เฮ เอาเฮ
ไหว้ครูเพลงเกี่ยวข้าวนะไหว้ครูเพลงเกี่ยวข้าวที่สอนเราแต่ก่อนมา
เฮ เอาเฮ
ครูสอนเราแต่ก่อนมาให้นั่งในคอช่วยต่อปัญญาเมื่อลูกจะว่าเพลงเอ่ยโฮงเอ่ยเพลงเอ่ยให้นั่งในคอช่วยต่อปัญญามานั่งในคอช่วยต่อปัญญาเมื่อลูกจะว่าเพลงเอ่ยโฮงเอ่ยเพลงเอ่ยต่อปัญญานะต่อปัญญาเมื่อลูกจะว่าเพลงเอ่ยเอิงเออเอิงเออชาเอิงเออชาเอิงเอย
เฮ เอาเฮ
เมืองสุพรรณบุรีเดี๋ยวมีงานดีนะแม่จ๋า
เฮ เอาเฮเฮ
เขาทำละครเวทีเดี๋ยวจะมีกันเดือนกันยา
ที่นี่ อ๋อเฮเอาเฮเฮ
ประเดี๋ยวจะมีเดือนกันยา ฝากทุกท่านช่วยทัศนาแล้วเชิญมาสุพรรณเอ่ยโฮงเอ่ยสุพรรณเอ่ยเราฝากทุกท่านช่วยทัศนา ฝากทุกท่านช่วยทัศนา แล้วเชิญมาสุพรรณเอ่ยโฮงเอ่ยสุพรรณเอ่ยเชิญทัศนาเชิญทัศนา แล้วเชิญมาสุพรรณเอ่ย
ก็เสียงปรบมือด้วยครับให้กับแม่สมบัติศรีประจันครับและคุณสมหญิงศรีประจันนะครับที่ทำให้พวกเราได้รับฟังแล้วก็เป็นการเริ่มต้น